ดีครับ ถ้าแบบสำหรับการไปเที่ยวคนเดียวนะ เพราะไม่เคยไปทำแบบนั้นมาก่อนครับ ถ้ามีโอกาสเนี่ย ผมก็คิดว่าผมก็อยากจะ อยาก อยากจะไปเที่ยวอีก จัดทัวร์ถ้ามีโอกาสก็อยากทำครับ แต่ด้วย ด้วยหลาย ๆ อย่างอ่ะทุกคนก็รู้ใช่ไหมว่ามันไม่ง่ายเหมือนเดิมนะครับ ใช่ ผมก็เลยถ้ามีโอกาสอะผมอยากทำอยู่แล้ว นะ แต่ก่อนอื่นเลยก็อยากจะมีโอกาสได้ไปเที่ยวที่อื่น ๆ ถ่ายรูปสวย ๆ มาฝากฮิปโป แล้วก็มีของฝากให้อย่างนี้อยู่เรื่อย ๆ นะครับ
ที่ต่อไปอยากไปที่ไหนคะ
ที่ต่อไปอยากให้ไปที่ไหนครับ ชงชิ่ง
เวียดนาม เวียดนามเห็นคนไปเวียดนามกันเยอะมากเลย
ฉงชิ่ง มีอะไรอ่ะที่ฉงชิ่ง
เฮ้ยแต่เมืองเขาสวยมากจริงๆเมืองเขาสวยเมืองเขาสวย มันเป็นเมืองในภูเขาอ่ะ
เอาเหรอ ไม่เอา หลงลีลูกภาษาจีนว่ะ เมื่อคืนพี่ช่วยน้องไปแล้วน้องช่วยพี่หน่อยก็ได้ Translate all in Chinese for her.
อยากอยาก
Wow. โอ้ยาก ยังไงนะ อ๋อ โอเค ขอบคุณมากครับ เอ้าทำไมไม่คุยกันก่อน โอเค ก็ไปเที่ยวไต้หวันมาก็น่าจะประมาณนั้นครับ ด้วยระยะเวลาเนาะ ได้ไปแบบสามวันสองคืนก็ ก็เต็มที่ประมาณนั้นก็สนุกดีครับผม เย่ มีใคร มีใครอยากคุยอะไรกับผม อยากถามอะไรผมไหมครับ ไม่งั้นเดี๋ยวจะ
ชาวเป็นคน